Good morning ค่ะเช้าแล้วนะคะ โอ้เช้านี้อึ้งกิมกี่ไปเลย ช็อต feel ไปเลยกับวลีประโยคที่ว่ายาบ้ามันถูกเกินไป ผมต้องจัดการมันก่อน เดี๋ยวมันรั่วไหลไปถึงเยาวชน โอ้โห ผู้ชายคนนี้โดนจับยาเสพติดที่พิษณุโลก แล้วปรากฏพอขึ้นรถเขาพูดประโยคไวรัลอันนี้ออกมา
ถ้าไม่มีผมมันจะรั่วไหลไปหาเยาวชนเด็กๆอีกไม่ใช่น้อยอ่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว จากผู้ต้องหาพี่กลายเป็นฮีโร่เลยนะเนี่ย ไม่ใช่ ฮีโร่อะไรล่ะ อาการอย่างเงี้ยมันดีดแต่พี่เขาพูดแบบทำให้คนแชร์คลิปนี้ไปเยอะมากนะ เดี๋ยวมันรั่วไหลไปถึงเยาวชนผมต้องเผามันก่อน แล้วยังไง ร่างกายพี่เขาเป็นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แล้วก็เลยเสพเข้าไป เพื่อที่จะเผายาเสพติด มีเท่าไหร่ส่งมาให้ผม มันจะได้ไม่รั่วไหลไปถึงเยาวชน อย่างนั้นหรือพี่เขาคิดว่าเขาเป็นแบทแมนอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าในหนังเรื่องแบทแมนอ่ะก็คือแบบผู้พิทักษ์ความดีความอายุติจำกัดอะไร กำจัดความอายุติธรรมอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็อตแทมซิตี้เนี่ยก็ feel เหมือนกับแบบว่าเมืองฟ้าสดใสน่าอยู่สะอาดปลอดภัยโน่นนั่นนี่โอ้โหแต่หนังโทนหนังนี่ low-key ทั้งเรื่องมืดทั้งเรื่องดำทั้งเรื่องเลยตุนตุนเทาเทามืดมืดทั้งเรื่องเลย พี่เขาคิดว่าเขาอยู่ที่ก็อตแทมซิตี้ละมั้งแล้วเขาก็เป็นแบทแมนละมั้ง <laughs> คือต้องบอกอย่างนี้นะบรูซเวนอะแบทแมนเนี่ยนะเขาต้องมี Batmobile ด้วยนะพี่ แต่พี่ขึ้นรถตำรวจไปนะ พี่ไม่ได้ขึ้น Batmobile ไปนะ แล้วที่สำคัญก็คือแบทแมนเนี่ยเขาไม่ได้เสพยานะพี่นะแต่พี่แกเสพเข้าไปแล้วก็นั่นแหละความหมายของแกก็คือต้องกำจัดด้วยร่างกายของเขาเพื่อที่จะไม่รั่วไหลไปถึงเยาวชน อาการแบบนี้เนี่ยหลอนแหละ ดีดแหละนะยาเสพติดมันทำให้แบบสมองมันมีปัญหามันแบบเพี้ยนอะเพี้ยนอะว่ากันไป จริงๆ ลึกๆเนี่ยแกอาจจะมีเจตนาที่ดีในเรื่องอื่นๆนะแต่พอโดนยาเสพติดเข้าไปมันก็เลยแบบความคิดมันชนกันมั่วไปหมดเลยอะก็ไปบำบัดนะพี่นะไปบำบัดไป ถ้าพี่ไม่ได้มีพฤติการเป็นคู่ค้านะพี่ก็ไปบำบัดซะให้หายนะแล้วพี่ก็มาทำเรื่องดีๆแบบอื่น เพื่อประชาชนเด็กๆคนไทยต่อไปนะคะ วันนี้มีเล่าแค่นี้อยากเล่าให้ฟังเพราะ <laughs> มันทับจิตทับใจตรงที่ว่าเฮ้ยพี่สละชีพเพื่อเยาวชน วิธีอื่นดีกว่า วิธีอื่นดีกว่า วิธีนี้ไม่โอเค โดนจับติดคุกไป แล้วเดี๋ยวกลับออกมาหาวิธีใหม่นะพี่นะ